เฮ้ยสวยครับ เอาแล้ว
นี่ครับ สาวๆประจำทีมงานนะครับ เขาจะตกปลากันแล้วนะครับ
มะละกอมะละกอขูดมาแล้วอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่ห่วงตัวครับห่วงทรัพย์
แล้ว ยกยก เมนูลาบเหนือนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ
นี่นะครับ ก็
เขาก็จะตกปลากันแล้วแต่ไม่สนใจนะครับ
มาจัด ออเดิร์ฟเราก่อนนะครับเรา เราก็ทำกินเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับบรรยากาศทีมทีมงานนะครับ
จะทำสวยนะ
ใช่ไหม
ตายแล้วแต่เช้า
ใช่ไหมใช่ไหม
มาไกลลีแต่ว่า
พี่เดี๋ยว
ลงน้ำแต่เช้า
คืนรุ่งหนาว
มันมากันทุกคนครับวันนี้
ตายแล้วอายกอง
เฮฮาครับสนุกไม่ซีเรียสครับได้ไม่ได้ ครึ่งวันก็กลับแล้วครับ
หัวข้อมันอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหเราก็มัดมาดีนะครับ
ไปลงเรือกี่วันได้
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ก็ให้พี่ร่อนไป ถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับรอบบ่อนะครับวันนี้คาดว่าเราจะ หมานกันครับหมานในเช้านี้ครับหมานครับหมานเนี่ยหมาน
ตัวละเจ้าบาทเราขายเจ็ดสิบบาทด้วยว่า วางขายอยู่
นี่ครับ สาวๆประจำทีมงานนะครับ
หมันหมานค่ะ
<laughs> นโรดว่าไงครับทริปนี้ เอาหัวเราะ
ว่า
จะจัดกี่แต้มครับ
หาบครับ
สุดยอ
หาบ
ด
<laughs> ทีมงานวันนี้หาบครับทีมงานวันนี้ทีมงานกระดี่ซิ่ง
จะหาไปแล้วครับ
จะหาบกลับครับ
หาแนวกินครับผมแบกน้ำมาเหนื่อยเลยครับ
อาบจริง
หาบอะไรครับ หาบของกลับหรือเปล่า
นึกว่าจะไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนู้นเนาะ
วิจารณ์อีกแล้วครับ
เออ
ทำหมอ
มามาเห็นซับไหมมา
นี่ครับพ่อครัวครับ
มามามา
สองพ่อครัว เขาจะตกปลากันแล้วนะครับ
มะละกอมะละกอขูดมาแล้วอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่ห่วงตัวครับห่วงทรัพย์ หวานเจี๊ยบ ไม่มา
ก็ให้หัวหน้าวิรัต
หวานเจี๊ยบไม่มานะวันนี้
เดี๋ยวพอกินก่อนครับ
เอามะกอได้ป่ะเนี่ย
แล้ว กินอะไรเช้ามะละกอบ้าบอคอแตก
นี่เมื่อก่อนเห็นมั้ย
มะกอสับมาแล้ว
ว่ามีจานหมดเอาแป้งออกลงมาแล้วมันหลายคนครับ
ครับมือสับครับ
อันนี้จะแอลเหนือนะครับแอลเหนืออาบเหนืออาบเหนือ
เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ
มาคิด พริก หอม เอาคุณมาเปิดคลิปวะ
สวัสดีครับเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับพวกเรานะครับทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์นะครับกับ คลิป ใกล้ๆจะปีใหม่แล้วตอนนี้ก็ สาวๆของเราหายห่างเหินไปนานนะครับก็ได้มารวมตัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาคลิปของน้านะครับ
ตากล้องครับ ตากล้องครับผม
นักกล้องนะครับก็ค่าเสียหายก็สี่หมื่นเอ้ยสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยนะครับวันนี้ว่าเราจะมาดูว่าใครจะเป็นคอนเทนต์นะครับ สองคนนะครับจะตกน้ำไม่รู้ว่าคนที่สามจะเป็นใครนะวันนี้ก็นี่ครับตอนเด็ดของเราครับแต่เช้า ลาบเนื้อลาบเนื้อครับ
ครับเมือง
นะครับวันนี้เราก็มาดูกันว่า ทีมงานเราจะได้ หาบ ของ หาบปลากลับหรือว่าเหมือนหาบของกลับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้ โอเคไหมครับพวกเรา
ครับแจ๋ว
เย้ ผมไม่ได้สนใจเลยครับ
เอาแล้ว
ที่ตักไม่เอามากันเลย
โอ้โห
โอ้
ปลาอ้วนมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย จันล่อน
ชีตักอะต้องไปเอาแล้ว โอ้ตัวโคตรใหญ่อะ วิลันวิลัน โอ้
มาแล้วครับ โหลกว่าครับตัวนี้
อืม
อายุสวยครับ
ได้อยู่ ได้อยู่ รอดรอด
สวยครับโลกว่าครับ
แหละ
ครีมไหมมีครีมไหม ครีมหน่อยดิ
เอาอะไรพี่
ครีมครีมครีม
อ๋อ ใหญ่วะ
ใหญ่ผ่านเหี้ย
นี่ครับ อุ้ยจิ๊บจิ๊บ
เป็นจัด
ลองลมนะครับ
มันเนี่ย
ปลาอ้วนตุ๊บเลยโอ้ยลมพึ่งกลาง
อืม
แต้มแรกครับผม
ไหนพี่คนแนะนำคนแนะนำยังไม่ได้เลย
เรียบร้อย
เนี่ยเนี่ย เอาตัวหน้าต่อตาเลยนะ
บ่ขาดบ่ขาด
ขาดนี่ขาด ไปแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเกินไปแล้วหัวหน้า ไม่รุดไม่รุดเต็มคอ เกินไปแล้วหัวหน้าโอ้โหจะหลุด
วาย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 
เกินไปแล้วหัวหน้าเอาไปไหนเนี่ย
หายแต้มครับสายสวยๆครับ
ร่อนหมานคนเดียวเลยว่ะวันเนี้ย
แต้มสวยๆนะครับแต้มสองนะครับ ดัง เป็นคอเลยวะ
เกินไปแล้วหัวหน้า เกินไปแล้วหัวหน้า
สองไม้แล้วครับผม
แบกแหกหมัน
โอ้ พี่พี่พี่นึกว่าตัวใหญ่
เฉยว่ะ
โอ้
ตามด้วยแดนเลยนะ
น้ำขาวครับน้ำขาว
จะมีคอนเทนต์หน่อย เออ ไป ถ่ายแล้ว
ตาจะมองไอ้เปิ้ล
ตามด้วยตามด้วย
โบกใหญ่เลยอะ
ตามนั่นด้วย ตามก้อยด้วย
ก้อยเดียว
ตามก้อยด้วย
เดี๋ยวกูตกปลามันกระโดดตุ๊บตับตุ๊บตับเลยว่ะปลา
มือไม่เต็มปาก สวัสดีครับ ยังว่างอยู่นะครับ
ใช่
ยังว่างอยู่เนี่ยปลาไม่กินเลยเนี่ย
ต้มดูอะไรเข้าปลา
เอาเร็ว
เอ้ย
เร็ว
เชื่อมันเอาเชื่อมัน
เอาเปิ้ลมาแล้วครับ เปิ้ลมาแล้ว ยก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  มาแล้ว
อะไรบาทอ่ะ
ระวังมือด้วย
โอ้ตัวใหญ่นะ
ครับ สายสวยนะครับ
ตอนหน้าลอกสว่านเทียบเลย
สายสวยนะครับ
ไซส์สวยค่ะไซส์โล
ครับ
ได้แล้ว สวยสวย
สายใหญ่นะครับเป็นโลนะครับตัวนี้
เอาแล้วเว้ยพี่โรดเอาแล้ว เอาอีกแล้วโอ้ย เอาอยู่คนเดียวอ่ะ
แต้มสามมาแล้วครับ สายไม่สวยเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย ปากนะ นาลี่เริ่มทำเมนูแล้วนะครับ
ลาบเนื้อครับ ก้อยขมๆครับลาบเลือด
บรรยากาศทำกับข้าวนะครับ ทีมงานเริ่มหิวแล้วนะครับ
เอาเลือดใช่ไหม ครับก็เป็นนั้นว่า
ใส่ นี่ก้อยมะนาว
ท้องเริ่มร้อง
ก็บ่ต้อง
ปลาเริ่มห่าง
บ่ต้องสัวเบิดเอา
ตอนเช้าก็โอเคอยู่นะครับก็บึมบัมบึมบัมครับ
หลุด
นันร่อนนะครับ คนก็ สักด้านข้างค่อนข้างที่จะ เยอะหน่อยครับเป็นป่าฝั่งนู้นโล่งฮะ ก็เราก็มีตัวกัน คนละแต้มสองแต้มนะก็ถือว่า ยังเอาตัวรอดอยู่เดี๋ยวน้าก็บอกว่าโทรไป ทาง ปลากัดบ่ายฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีครับว่า บ่าย ปลามันจะกัดหรือเราจะกัดมัน
ก้อยมะนาว
มือลาบจากร้อยเอ็ดนะครับ
อือ
ลำไปแล้ว
จางนิดนึง
ไม่ใส่แล้วเนี่ย
ใส่ครับใส่ ใส่ทีเดียวเลย มีใบมะกรูดไหม
มะกรูดมีอยู่อะไรอ่ะ
มาครับใส่มา
อยู่ตรงไหนเมื่อเช้าเนี่ย
เอาเบิร์ดลงกันบ่
นี่
ทั้งเลย ซอยซอยจะสับหน่อย ครับก้อยแห้งๆนะก้อยมะนาวครับ สูตรเด็ดแล้ว
ตั้งแต่ตกมาเพิ่งปากกัดไอ้สัตว์
สีสัน น่ารับประทานนะครับแต่ผมว่ามันขาดพริกน้อยนึงแต่ไม่เป็นไรก็ได้แล้ว นะครับสีสันนะ
จับทีแรกด้วย เอาละล้างดีแล้ว พอแล้วครับพอแล้วครับใส่เลยครับพอแล้วครับใส่นี่เลยครับ
เทปลี่ครับ
ต่อต่อต่อไม่ยากอะไรครับ
ต่อเลยครับ
ใส่ใส่อุจุหน่อยพอ
นะครับ ก้อยเลือดนะครับ
เลยทีเดียวเลย
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับโอเค หมดทุกอย่างแล้วครับน้ำปลาจะหมดแล้ว เอาคั่วใส่หมดนะครับพอพอครับพอ
หมดไม่ได้
พอพอครับโอ้โหเค็ม
ดีครับดีครับ มีดีไหมครับ
ใส่หมดเลยครับดีครับ
คุณนะมีดีไหม
ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลยใส่หมดเลยครับใส่หมดเลยหมดเลยครับหมดเลย หมดเลยครับหมดเลยครับหมดเลยหมดเลย จะสลัดทิ้งทำไมครับ หักเลยครับใส่หมดเลยครับหมดเลย
เคียงได้ไหมครับ
มะนาวไหมครับ ครับ แล้วก็ลาบเลือดนะครับสีสันครับ ผมลาบเลือดครับ
เดี๋ยวใส่นี่หน่อยครับ เกินไปแล้วครับ เกินไปแล้วนะ
เชฟลี่ครับ ใบมะกรูดไม่มีนะครับ ใบมะกรูดไม่มีงานเข้าครับไม่หอมเลย
ไปไหนไม่รู้ครับโอ้ย
ไม่ได้เอาไอ้ไปเนี่ยไป เปล่าเนี่ย
ใส่หมดแล้วมาครับ
อือหือ
ไม่เสียหายครับใส่เลยครับ
อร่อยนะครับ อือหือครับ นะครับ เหลือนะครับ อือ ลาบละเอียดนะครับ
ไปครับไปครับไปครับ
อร่อยครับอร่อยครับเยี่ยมครับ นะครับเยี่ยมครับจ้า
ได้ครับบ้างครับ
อืมอร่อยครับ ใช้ได้ครับทำเองอร่อยเองครับ
เลือดพอแล้วใช่ไหม
เลือดพอแล้ว
มาเด้อส้มตำเสร็จแล้ว
มาแล้วครับก้อยเนื้อครับ มีทั้งก้อยมะนาวและก้อยขมนะครับ สูตรเบาลีละเอียดนะครับเด้อมาครับแซ่บน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง จวด
ครับก็
ปล่อยไม่เน่า ต้องบอกว่าการพักผ่อนนะครับ เล่านิดนึงนะครับการตกปลานะครับต้องบอกว่าการพักผ่อนเป็นการ เป็นเป็นการที่เรามาเจอเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ เราไปหมายไหนก็ช่างนะครับก็ ต้อง ขอขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับกับพวกเรานะครับทีมงานชาวกระดี่ซิ่งออนทัวร์นะครับ ต้องบอกว่าเราตกปลานะครับผมเชื่อได้ว่านักตกปลาทุกท่านนะครับมี สัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับนะเป็นไงครับหมานบ้านะครับ มันเป็นอะไรที่รอยยิ้มนะครับแจ่มใสมากผมบอกเลยว่าผมคนหนึ่งครับอาจารย์วิรัตครับก็คือว่าชอบตกปลานะครับ นะครับอย่างที่ทีมงานเราครับรวมๆกันฮะ เจอเจอกันทีนึงแล้วเราไปเจอใครแล้วก็ทักทายกันครับต้องบอกเลยเลยว่ามันต่างกันนะครับ มันต่างกันนะครับเราไปเที่ยวเรากลัวมีดกลัวปืนสารพัดคนเก่งคนกล้าแต่เรานักตกปลานะครับ เรามีมติไมตรีต่อกันทุกอย่างครับ ใครจะบอกว่าการตกปลาเป็นเรื่องที่ โอ้เสียเวลานะครับ โอเคครับผมคนหนึ่งนะครับบอกว่าไม่ใช่ผมจะตกปลาจนกว่าผมจะไม่มีแรงครับสำหรับจารย์วิรัตครับว่าวันนี้ก็ทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ก็เก็บแต้มกันได้พอสมควรนะครับ น้าบอกว่าบ่ายๆเดี๋ยวมีของเด็ดนะปลาจะกัดบ่ายนะครับ วันนี้เราก็ นะครับอย่างที่เห็นนะ ส้มตำลาบก้อยซอยดิบนะครับ ก็ฝากนะครับติดตามนะครับ ไม่ได้อะไรเยอะแต่ขอให้กดลิงก์กด subscribe นะครับเพื่อติดตามกับผลงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ของเรานะครับ เชิญกินข้าวเลยครับ
อืม นั่งจ้องจ้องกดขาอ่ะ
เคยนั่งเอากันไหม
นั่งคนละอย่าง
นี่เขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่านั่งเอากัน และคนละอย่างอะไรนี่เนี่ยดูเนี่ยตัวเขาเนี่ยเจ็ดสิบแปดกิโลเนี่ยดูเนี่ยนั่งเอากัน อืมนั่งเอากันแล้วกัน
พี่รอบมีที่นั่งไหมพี่มานั่งตักผมก็ได้นะ
เยอะนั่งเอากัน
แข่งลงไม้ส่งคน
เออมาไอ้นี่
ปลาจะไปไหม
ไปสิครับ
พี่เปิ้ลมาเลยเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวข้าวเหนียวมาครึ่งห่อเลย
จะไปแล้วนะครับเก็บค่าสปอนเซอร์ด้วยครับ
โลดโอ้โหไม่จ่ายเขาไง
อืมก็จ่ายแล้วก็บอกว่าจะค่อยจ่าย
ของพี่เนี่ย
อะไรนะสองร้อยสองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทครับ ทอสิบบาท
ของกันครับ
เอาเลยกินเลยกินเลย กินเลยกินไม่ลงอ่ะเหนื่อยเดิน อ่ะฟังครับ แหมน่าอร่อยนะ เอาเลยเอาเลย
คนแบบนี้
ก็จับปะ ตะวันเนื้อกับเนื้อให้ดิเครื่องในก็มีเลย
มาแล้วนะสองสาวน่ะ
เรื่องก้อยมะนาวสุกแล้ว
นั่นเลยใบมะกรูด
มือล้วน
มาหนูมา
สุกแล้ว
มามา
โอ้ล้างมือหรอกเว้ยเท่าไหร่ว่าต้องกับพวกมัน ตามย่างมาครับเขาสะอาด
ปล่อยมะนาว
ตัวละครับ
ล้างก่อนมะนาว
น้องทำไมไม่เปิดผมเนี่ย
ปวดปวด ข้าว
จะร้องไห้แล้ว
ลองของดิบเลย
นั่นน่ะ
อะไร
ลองเลยพี่ร่อนน้องทำนั่นเนี่ย
เออจะลองสองอย่างไง
พูดเหมือนไม่เคยกินของดิบ
งานอย่างนั้นชอบกินเลย
เออนานๆได้กินเห็นกินกินจนถี่ยิบเลยอ่ะ
มามามาไหนเอาผู้หญิงไปหมด
แต่มันยัง
นั่งเอากันหนูเคยนั่งเอากันไหม
ไปไหนล่ะ
ไม่เคย
ผู้หญิงไปหมด
นี่เดี๋ยวพี่จะจอดนี่นั่งเอากันนั่งแบบนี้
อ่าเนี่ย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 
ครับครับครับ
เนี่ยเนี่ย
ไปงุ้นดิไปงุ้นหน่อย ถามต้นหน่อย ถึงเปล่า
พี่ทำไมไล่เมียผม
แบ่งไปดิ
บอกแล้วพูดถึงคนอื่นไม่เป็นไรหรอกเงียบเป๊ะ เขาบอกหนูหนูเขาไม่ได้ยินถ้าถามเนี่ย ปิดหูเลย
ไหว
แบง
น้ำแดง
แบงล่มไป อืม อืม ดูเนี่ยติดตา
นี่ก้อยก้อยมะนาวนะนี่ก้อยดิบ
ครับ
เอาพริกมาดู
ลี่
โอ้
ย
อะไร
ไม่เป็นไรครับ
ลืมสับ
มันอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับหากันแทบแย่ เอาเดี๋ยว บอกว่ามันมีมันมี
ไม่หอมไม่เคยเป็น
ไม่เป็นไรนี่ไงนวดกันเนี่ย
เจอกันพี่นะ
กินกาแฟรสอะไรครับ ไม่ถามพี่ดิวแม่มากินกาแฟรสอะไรครับที่ให้ตอบยังไงเอา
เวลาคุยกับ คิว ซี เขาคุยครับก็ พูดอย่างเพราะ
ลงใกล้ไปบ้างเหรอเอ้า
อิ่มเลยต้น
ร้
อน
สวัสดีหนูทุกวันอ่ะมาถามสวัสดีครับ
เอาไปต้นไปไหนไม่อร่อยเหรอ เอ้าเงียบหายสัญญาณขาด
กูยังเมียน้อยเปล่าวะไอ้เหี้ย
ใส่เต็มเลย
เดี๋ยวผม
สองคนนี้ เลี้ยงแต่สัตว์เลื้อยคลาน
มันเรื่องของผม
โอ้โห
ความสุขของผม
โทรศัพท์ใครอ่ะถ้ากลิ้งลงน้ำเนี่ย
มันเรื่องของมัน
ปวดหัวว่ะอย่างนี้เลยก็ปลาอยู่อย่างเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ย
ปลามันขึ้นเลยปวดหัว
อืม
แต่มันขึ้นจริงๆนะ
ไปคิดถึงเมียน้อยบอกว่า
อืมอืม
อะไรนะ
อืมอะไรนะ เรื่องผม
เรื่องผม
โดนน้ำเลิกกินแล้ว เบิดเวลาเลยให้บ้านท่านไหนป่า
เวลาโพสต์มาเนี่ยโพสต์กับครอบครัวตลอดเหรอ
ผู้หญิงไม่เกี่ยว
แต่ตลอดอย่างเงี้ย รับหลัง ไปล้างรถ ล้างรถเราสามชั่วโมง
อย่าผมไม่ตัดนะ
ล้างรถอยู่นะ ล้างรถอยู่ไอ้นั่นไง
ตอนนี้ห้าม
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะบางปูอินอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้วเข้ากล้องนะ ตายหาแล้ว
ห้ามตัดนะ
ตัดออกมานะ อย่าปล่อยยาวนะ
ล้างรถบางปูอินอ่ะ
ต้องมีตัวประกันเขาไปตัด
แบตหมดแล้วเกาะแล้ว
ตายแล้วลงพูดไป แล้วเมียเขาดูด้วยตลอดเวลาด้วยกระดิ่งซิ่งออนทัวร์
โอ้ย
ไปจริงเปล่าตกปลา
เกมเลยตะลุดอ่ะต้องเสียแล้ว
เมียกูแหละ
ยังไม่ตัดออกเว้ย
ผมไม่เป็นไรนะเมียผมมาด้วยนะ เออผมไม่ได้ไปหาเมียน้อยไปหากิ๊กนะ
นะ
ผมมากับเมียตลอดนะไปตกปลา
นั่นทำไมพี่รอนพูดว่าประวัติเรามีนะ
บอกตะโลดตะโลด
เรื่องผม
กูบนหนาว่าวเลย
ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย
เงียบมันจะเดี๋ยวคำผิดหรือที่เราอะนะ
อยู่ไปซื้อกระโดดเนาะ
อยากอีกแล้ววะ
ไอ้ รอนก็พูดมาพอดีว่าประวัติเรามีนะว่า
เออมันผ่านมาแล้ว
ตะโลด
พูดกันทำไมเนี่ย พอแล้ว
อ่ะ
ไม่เป็นงั้นพี่หามเขาจะบอก
อืมพอแล้ว โอ้ยวันนั้นเจอป่าตรงเนี้ย
ปิดเรื่องปิดเรื่อง
รถมีเมียน้อยเหรอ
ไอ้พี่หำเขายังบอกนะเขาบอกว่ามันก็ต้องมีบ้างนะฮะ
ไอ้รอดนะมีเมียน้อยไอ้เหี้ย
สู้แกไม่ได้
เดี๋ยวกูจะบอกเมียมึงกูมีเบอร์เมียมึงด้วย
เออ
อยากมีสักสิบคนครับ
อันนี้เราตัดชัวร์
นี่จับด้วย เจ้าของเจ้าของช่องอ่ะ
ของจ้องมันตัดแล้ว
ตำบักหุ่งถ้าเส้นเมื่อเกินมันเด็ดตอนนี้
อะไรนะคลิปอยู่ในมือผมผมจะตัดตอนไหนก็ได้นะ
เอาพอแล้ว
เอาเอามือไปกันกับดึงไปกันมือคือมากอะไรเป็นก็เป็นพ่อแต่พ่อตัวพุ่ง
มีอย่างอีก
ไป
จังไป
วางกันตัวอะไรวะ
แต่ตอนนี้
เอาอันนั้นมาเปลี่ยน
กลางเดือน
อย่าขอเป็นปีหน้า
อืม
เออปีหน้าก็ได้
ปีหน้าดีกว่า
ปีหน้า
แมตช์ยาวๆเลยตอนนี้นี่ก็เดือนสิบเอ็ดแล้ว
ก็มาไอ้โพสก็มา
สิบสองก็แมตช์ใหญ่อีก
ตอนนี้เป็นแม็กก่อน
ประกบแก่งเลย
โอ้ยศักดิ์นะถ้าพี่ศักดิ์มาเหรอ
มันเทิงเลยวะ
อืมบอกบอกแล้ว
บรรยากาศ
พี่แจ๊คกินข้าว
แต่บน
บอกแล้ววังนู้นน่ะ
แกสายเดิน
มาเดินอย่างเดียว
สายตัวลิงแล้ว
กาแฟเต็มขวด
เอาเข้าไปแล้วฮะ
รถจะเดินรอบบ่อ ตรงนี้ดีนะ ตรงนี้ดีนะ โทรตามแล้วตรงนี้ดีตรงนี้
พายเป๋าได้ในนู่นแหละ
เออมีอะไรพี่ก็ไม่ทอดทิ้งไง ก็เห็นให้ตลอดได้ป่ะล่ะได้ไหมอ่ะ
มันตะนิน
ได้โดยเฉพาะอะไรนะสายเดินสายเดิน
นี่เหรอ
ไก่ไก่
สาย
งานวันนี้นะครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ
ตัวโลครึ่งเหรอสองตัวสองตัวก็สองตัวสามโลแล้ว
สองตัวสามโล
อืม
มาต่อจากปลาช่อนมาต่อกระพงครับ
เดี๋ยวนี้มันก็กินแล้วครับ
ดูครับ
ดูดูนะครับสองคนนะครับ ย้ายกันนรกนะครับหนึ่งสองครับ
เอาละครับ
นั่งลงนะครับ
ใครจะได้ก่อนกันครับ เอานาลีเอาครับนาลีเอาแล้ว เอานาวิรัตกล่าวครับ เอา